สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการรีเซ็ตหน้าจอของเชฟโรเลตนะครับ Trailblazer ถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว ถึงเปลี่ยนแล้วนะครับ จอมันก็ยังขึ้นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็ ดับเครื่องก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องสตาร์ทอยู่ครับ ตอนนี้เครื่องยังสตาร์ทอยู่นะครับ เราก็ดับเครื่องยนต์ก่อนครับ ก็ปิดเลยนะครับ ดับเครื่องยนต์ แล้วก็หมุนสวิตช์ในตำแหน่ง on นะครับ ยังไม่ต้องสตาร์ทนะครับ พร้อมกับเหยียบคันเร่ง 3 ครั้งนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เรามันก็จะหายไปนะครับ ที่หน้าจอเราก็จะหายไป คราวนี้เราก็ลองปิดนะครับ เปิดสตาร์ทดูนะครับ เท่านี้ครับ ก็จะหายไปจากหน้าจอเราแล้วครับ